ถ้าใครเคยมาเที่ยวไทรโยคกาญจนบุรีเนี่ยเชื่อว่าหลายๆ คนคงเคยผ่าน The Village Farm to Cafe ค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ที่เดียวกับร้านอาหารคีรีมันตา บรรยากาศที่นี่จะเป็นวิวธรรมชาติติดภูเขา มีเมนูอาหารและเครื่องดื่มอร่อยๆเพียบเลยค่ะ แถมรอไม่นานอีกด้วย และสำหรับใครที่มา The Village Farm เนี่ยที่พลาดไม่ได้เลยก็น่าจะเป็นของหวานเนี่ยแหละค่ะ เดี๋ยวน้องสแตมจะพามากินตัวบิงซู ซึ่งเป็นเมนูขายดีของทางร้าน จะมีรสชาติอะไรบ้างมาดูกันค่ะ มาถึงแนะนำตัวที่เด็ดก่อนเลยค่ะ โชกุปังชาไทยบิงซู ตัวชาไทยจะมีความหอมมากค่ะ มาเสิร์ฟคู่กับโชกุปังหอมนุ่มชุ่มเนย พร้อมกับท็อปปิ้งต่างๆ ให้เราใส่เพิ่มได้อีกด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเม็ดบีดนมเย็น บุก brown sugar และขนมไข่แมงดา อยากจะบอกว่าอร่อยมากๆค่ะ สมกับเป็นตัวที่เด็ดของทางร้าน เมนูนี้ 280 บาทค่ะ และอีกหนึ่งตัวที่อยากจะแนะนำก็จะเป็นเตาปังเมลอนบิงซูค่ะ ก็จะนำเมลอนมาคว้านเอาเนื้อออกมาเป็นลูกกลมๆ แล้วนำมาใส่บิงซูอีกที ด้านบนก็จะเป็น soft serve เมลอนโยเกิร์ตค่ะ กินแล้วสดชื่นมากๆค่ะเมนูนี้แต่อยากจะบอกว่าบิงซูที่ร้านมีอีกหลายเมนูเลยนะคะ อย่างตัวนี้จะเป็นโชกุปังสังขยาใบเตยบิงซู เสิร์ฟคู่กับโชกุปัง ตัวซอสสังขยาหวานกำลังดี top ด้วยมะพร้าวน้ำหอมดีงามมากๆเลยค่ะ ส่วนตัวนี้ลอดช่องบิงซู จะมีลอดช่องและเนื้อเผือก top ด้วยน้ำเชื่อมกะทิหอมเข้มข้น อันนี้มัทฉะถั่วแดงบิงซู สตรอเบอรี่บิงซู มะพร้าวบิงซู และนามะช็อกโกแลตบราวนี่บิงซู พระเอกของตัวนี้คือช็อกโกแลตสัญชาติเบลเยียม มีความเข้มข้นหนึบหนับเหมาะสำหรับสาย dark เลยค่ะ ใครที่อยากจะมากินทางร้านก็จะเปิด 9 โมงถึง 3 ทุ่ม ส่วนศุกร์เสาร์อาทิตย์เปิด 8 โมงถึง 3 ทุ่มค่ะ ใครที่มีแผนมาเที่ยวกาญจนบุรีหรืออยากจะมากินมากันได้เลยค่ะ